ก้อนเนื้อซีเนื้องอกควรทานอาหารเหล่านี้ครับทานเนื้อปลาปลาแซลมอนปลาทูนะครับ แล้วก็ทานไข่ต้มผลไม้สด เช่นผักห้าสี เบอร์รี่บรอกโคลีแครอทนะครับมะเขือเทศแอปเปิ้ลกับฝรั่งเนี่ยแล้วในตระกูลเบอร์รี่มีสารอนมสูง จะช่วยให้คุณเนี่ยเสริมสร้างระบบภูมิได้ดีมากกับสำหรับคนที่เป็นพวกงอกซีสต์รังไข่ถุงน้ำนะครับ สำคัญที่แป้งที่เรากินนะครับ คุณเปลี่ยนเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้อง เพราะว่าจะมีไฟเบอร์สูงที่ดีมีคุณภาพนะครับ น้ำที่เรากินน่ะทานน้ำเปล่า ส่วนถ้าใครชอบกินกาแฟให้ใช้กินกาแฟดำนะครับ ไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำตาล หรือใครที่ชอบสายญี่ปุ่นนะครับ ก็ทานชาเขียวจะดีกับร่างกายคุณ เพราะว่ามีสารต้านอนมสูงนะครับ และสำคัญคือต้องกินของมดี เช่นตัวพวก มะกอกนะครับอะโวคาโด ถั่วทำให้ยับยั้งเนี่ยตัวที่ เขาเรียกว่าก้อนที่อยู่ในร่างกายคุณจะไม่ขย เหล่านี้เป็นอาหารที่ทำให้พวกงอกแล้วก็ซีสต์นะครับ แล้วก็ถุงน้ำเนี่ย สำคัญคือพอคุณได้รับสารอาหารเหล่านี้มันก็จะดีต่อร่างกายคุณ เพราะว่าร่างกายคุณสามารถที่จะทำให้ร่างกายมันสมดุลได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ใครที่มีคำถามก็ติดตามหัวใจคอมเมนต์เซโพสมีคำถามอะไรด้านสุขภาพก็ถามพี่วีได้นะครับ และที่อยากรู้เลยคืออย่าเครียดให้จิตใจอย่าเป็นบริสุทธิ์นะครับ การปรับเปลี่ยนดูแลร่างกายเราจะทำให้ตัวสิ่งต่างๆในร่างกายคุณที่เป็นตัวก้อนใหญ่สามารถอยู่ในสมดุลได้นะครับ ไว้พบกันใหม่ อย่าลืมกด save แล้วก็แชร์บอกต่อคนที่คุณรักนะครับ บาย.